ก็สวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับ วันนี้ก็จะมาอยู่กับ xshot Server จีนนะครับ และในคลิปนี้นะครับผมก็จะมา เล่นมัมมี่นะครับด่าน โรงงานอาวุธนะครับผมก็ฝากกดไลค์กดติดตามให้ผมด้วยนะครับ เป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปนะครับ ขอบคุณมากเลยนะครับ โอเค ตอนนี้คือก็แบบว่าอยู่คนเดียวนะครับ และนี่ก็เป็นเวลา ตี 3นะครับ จะตี 4แล้วนะครับ ในเวลาจีนก็ตอนนี้ก็ใกล้จะตี 4แล้วนะครับ แต่ว่าแปลกนะครับว่าจะมีคนเล่นอยู่นะครับ ไป ก็เป็นเรื่องที่ดีนะครับ ที่แบบว่าตอนดึกก็ยังมีห้องทำคลิปนะครับ ก็คือยังไงอะตอนนี้เวลาที่ไทยอะมันจะตี 3แล้วไงใช่ไหม แต่ว่าที่จีนตอนนี้คือเขาจะตี 4แล้วนะครับ มาครับ ผมอะอยากยิงมัมมี่แล้วตอนนี้ผมแบบ ผมไม่ไหวแล้วว่ะ มาครับมาครับ ขอวิธีบักขึ้นด่วนๆ ชิบหาย จะขึ้นให้ปะเนี่ย ต้องขึ้นดิ ไม่ขึ้นเหรอ ไม่ขึ้นจริงๆดิ ผมง้างปืนรอเลยแล้วกัน เชี่ย มัมมี่มันต้องมาหาผมแน่เลย โอ้โหแล้วคือผมจะบักขึ้นข้างบนเนี่ยทุกคน ไม่ได้วะ ผมต้อง ช่วยตัวเองแล้ววะ ดูซิว่าจะมีมัมมี่แบบสามารถ ขึ้นมาตบผมได้หรือเปล่า ก็มาดูพร้อมๆกันเลยนะครับ ตอนนี้คือแบบว่า เสียงไกลมาก ยิงแม่งเลย ไปไหนแล้ววะ นี่ มาดิมัมมี่อ่ะ มาเถอะ เฮ้ยมันปาระเบิดใส่ผม อุ้ย <laughs> มันตบถึงอ่ะ ไม่ได้ครับไม่ได้ โอ้โห ถ้าเกิดขึ้นสูงได้กว่านี้นะ ผมว่านะ มันตบผมไม่ได้แน่นอน ต้องไปหา จุดรวมพลละมั้ง หรือไม่ก็จุดที่คิดว่า ยิงง่ายๆหน่อยอะไรเงี้ยนะครับ อย่างเช่นตรงนี้เป็นต้น มาขึ้นมันเลย เหมือนผมได้ยินเสียงคน ไม่มีนะครับ แถวนี้ไม่มีใครเป็นนะครับ ยุงไหนดิ ที่คิดว่าอยู่แล้วรอดชัวร์เดี๋ยวผมดูแป๊บว่ามัมมี่มันขึ้นมาได้กี่ทาง เราสามารถที่จะข้ามไปฝั่งนู้นได้ โอเค มีบันไดปีนขึ้นไหมตรงนี้ เช็คก่อนนะครับ โอเค ไม่มีนะครับ ไปครับมัมมี่3ตัวนะครับ ระวังมัมมี่แค่นั้นก็พอแล้ว นี่เลย เฮ้ยเฮ้ยโอ้โห วิ่งโคตรเร็ว ขึ้นมา ขึ้นมา ขึ้นมาเลย มาอยู่ด้วยกันมา แม่งวิ่งไวกว่า AGB LBK อะ <laughs> ผมบอกเลย ถ้าเกิดเก็บ skill อะ แต่ตอนนี้คือ ไม่เจอมัมมี่เลยครับผม เรื่องของเรื่องอะตอนเนี้ย โอ้เสียงโรงงานตอนกลางคืนก็ยังแบบว่ามีการทำงานอยู่นะครับ เดี๋ยวนะขึ้นข้างบนโอ้รอบเดียวติดเลย จะวิ่งหามัมมี่ดีไปเนี่ยหรือว่ายังไงดีก่อน ก็คือตอนนี้ผมโคตรจะปิงเลย กระโดดข้ามไปฝั่งนู้นได้ปะวะ ฟึบลองดูฮึบเอ้ยถึงด้วยเว้ย ไปครับถือธนูครับถือธนูแล้วจะวิ่งไวนะครับ ถึงจะไวไม่มากนะครับแต่ก็แบบพอได้อยู่ มัมมี่ ไปไหนวะผมอยากยิงมัมมี่ว่ะตอนนี้ หลงทางหรือเปล่าไอ้ข้างในเข้าไปได้ด้วย เข้าไปได้เกือบทุกที่เลยมั้งรู้สึกตรงนี้มีเพื่อนเราอยู่ อยู่ด้วยดี เอ้ยตกชิบหายแล้ว แป๊บหาทางขึ้นไปใหม่กัน ขึ้นทางไหนเนี่ย ขึ้นทางนี้ดีกว่า ผมว่ามัมมี่อ่ะน่าจะอยู่ฝั่งนู้นหมดเลย คือตอนนี้คือแบบน่าเบื่อมาก น่าเบื่อจริง อยากยิงมัมมี่แล้วเนี่ย มัมมี่ไม่โผล่มาเลย ไอ้กล่องนี้เก็บได้เลยวะผมขอเก็บแป๊บ อ๋อก็กล่องปืนนี่แหละ ไม่เอาอะไม่ได้ใช้ ตอนนี้ผมเจอมัมมี่ครับ มันกำลังบั๊กหาจุดไอ้นี่แหละจุดเอาไว้อยู่นี่แหละ ยิงแม่ง ยิงแม่งไอ้สัตว์ ยิงแม่ง แม่งไปซะละ มันต้องมาล้างแค้นผมแน่เลยมันต้องเอาคืนผมแน่เลย ผมเริ่มอยู่ยากแล้วเหมือนโดนหมายหัวตอนนี้ มาหรือยังอ๋อยังไม่มา เหมือนผมได้ยินเสียงมัมมี่แถวนี้ครับ มาผมอยู่ข้างบนนี้ก่อน ไม่มีมัมมี่เลย หายไปไหนหมดเนี่ยขอได้ไหมกล่องเนี้ย อ้าวไม่ทันละเพื่อนเอาไปแล้ว ปาระเบิดไปดิ ไม่อยู่แล้ว เฮ้ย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 มัมมี่หรือเปล่ามัมมี่หรือเปล่าอ้าวไม่ใช่มัมมี่เหรอ งง what the fuck งง เหมือนเป็นเกาะอะเกาะกันมัมมี่อะเฮ้ยมาแล้ว โอ้โหเพื่อนไม่น่าเลย เฮ้ยมันมาแล้ว มาดิหวา แต่ไปดิเฮีย เฮ้ย มันมาแล้วมันมาหาผมแล้ว โอ้ยรอดเฉยเลย ชิวๆโอ้โห คือแบบว่าห้องนี้เงียบเงียบแบบเงียบมากเลยอะ ไม่ค่อยได้ยิงกันเลย เหมือนห้องนี้เขาพยายามที่จะหาจุดบั๊กซะมากกว่านะครับ <laughs> ข้างบนนี้ก็ อยู่ได้โคตรสูงอะ เฮ้ยแล้วผมก็เป็นอีก ชิบหายต้องหาที่อยู่รวมกับคนแล้ว เอ้ยไม่โดน ไม่โดนโดนดิโดนดินี่ไงแตกไปดิมึง เปลี่ยนตัวก่อนต้องเป็น มัมมี่ตัวปาระเบิดนะครับ ข้างในนี้มีคนแอบหรือเปล่าต้องหานะครับ ที่แอบมันเยอะด่านเนี่ยแล้วยิ่งแบบว่าเจอกันยากๆด้วย ปึ๊บอ้าวกระโดดไม่ได้เหรอวะ ไปไหนแล้ว คนกับมัมมี่ตอนนี้ก็แบบว่าครึ่งๆกันอะ คนไปไหนวะผมว่าน่าจะหากันยากแบบยากมากๆตรงนี้กระโดดออกไปไม่ได้ เดี๋ยววิ่งหาแป๊บ เหมือนได้ยินเสียงอยู่แถวนี้ นี่ไงตรงนี้จริงด้วย ขึ้นไปได้ไหมเนี่ยข้างบนเนี่ย แล้วขึ้นไปไงวะน่ะ บั๊กเหรอ หรือว่าต้องมีของวิ่งแบบวิ่งเร็วๆอะไรอย่างนี้ ไว้ก่อนแล้วกัน ผมขอดูนี้ก่อนว่าตรงนี้เขาทำอะไรกัน มันกระโดดออกไปข้างนอกได้ด้วยเหรอเนี่ยไอ้ตรงจุดเมื่อกี้คนมันมากองกันเยอะจัดนะครับบอกเลยว่าถ้า ผมเป็นคนแล้วไอ้พวกบั๊กแล้วแม่งเป็นมัมมี่นะยิงแบบหิวแต้มเลยอะนะครับหาที่อยู่แบบปลอดภัยด่วนเลย เป็นปะเนี่ยไว้ใจไม่ได้ว่ะต้องหนีต้องหนี นี่ไงข้างบนเป็น มาเลยมัมมี่อ่ะ พร้อมอ่ะผมพร้อมยิงมากตอนนี้ แล้วเพื่อนแอบไปไหนแล้ววะเนี่ย ฟึบ กึบถึงไหมโอเคถึงอยู่ ยิงแม่งเลย ยิงแม่งเลยเด เอาให้ตายเลยได้ไหมเนี่ย นี่ไง ไปแล้วจ้าไม่อยู่แล้ว ยิงเขาตายก็ต้องหนีดี อยู่ทำไมอ่ะปึ๊บโดดเกาะบันได เฮ้ยเพื่อนถอยถอย ถอยหน่อยเพื่อน เฮ้ยเห็นกูปะเนี่ยโอ้โห แม่งฟังภาษาไทยไม่รู้เรื่องอีก เฮ้ยตกใจ โอ้ตกใจหมดเลย นึกว่ามันมีของจริงอะดิ ขึ้นมาขึ้นมาขึ้นมาเพื่อน ต้องอยู่บนกล่องมั้งถึงจะ จุกได้อะไรเงี้ย มากระโดดขึ้นกล่องเลย มาไหมมัมมี่ไม่มานะ เดี๋ยว ขึ้นไงวะเอ้ยตะกี้ติดแล้ว เดี๋ยวดูก่อนดูก่อนมัมมี่มาไป เดี๋ยวซวย อยู่ไหนดิอยู่ตรงนี้ดีกว่า ห่างจากบันไดโอเค ตอนนี้คือไม่เห็นมัมมี่โผล่หัวมาสักตัวเลย มันไปไหนกันหมดวะเนี่ย มันบักขึ้นข้างบนหลังคาได้ไหมแล้วก็แบบมายืนตรงข้างบนเนี้ยได้ไหม <laughs> ไม่น่าจะได้ เหมือนแบบ เหงาเงาไงไม่รู้อ่ะ รู้สึกเหมือนผมไหมแบบ มันเงียบอ่ะทุกอย่างอ่ะ เฮ้ย โดนไอ้นี่ใช่ไหมไอ้ ระเบิดรีโมทอะ เหมือนผมเห็นมัมมี่เลยเมื่อกี้ ไปไหนแล้ววะ นี่ไงนี่ไง ยิงหน่อยละกัน อ้าวไปไหนแล้วไปไหนแล้วอ่ะ เสียงอยู่ใกล้ๆมันมาแล้วมันมาแล้วครับทุกคน ยิงดิเอ้ยโดนอยู่โดนอยู่ เพื่อนวิ่งอ่ะ ปึ๊บ ขึ้นง่ายๆหน่อย กระโดดแล้วก็หมุนหันหลังแค่นี้ก็ติดแล้วนะครับวิธีการบั๊กขึ้นกล่องแบบ ง่ายๆนะครับ เพื่อนเรามันไปยิงกันตรงไหนวะเนี่ยไปดูดิ เฮ้ยมันมาแล้วมันมาแล้ว วิ่งไปไหนแล้ววะ เฮ้ย เอาเพื่อนด้วยกันเองนี่วะ ปาไปดูมัมมี่ดีกว่ามัมมี่มันอยู่กันตรงไหนวะเนี่ย น่าอยู่ตรงที่บั๊กแน่เลย จริงด้วย ยิงมันดี ยิงมันดี ขอยิงหน่อยได้ไหมขอนิดเม็ดหนึ่ง <laughs> นะครับรอบนี้ก็จะเป็น รอบสุดท้ายแล้วนะครับ ห้องมันแบบเงียบเหงามากเลยไม่ค่อยเดือดสักเท่าไหร่อ่ะเหมือนแบบ ไม่รู้อ่ะ <laughs> ผมเห็นแต่ละคนนี่คือไม่ได้ตบนะแม่งบั๊กอย่างเดียวเลย ไม่รู้จะบั๊กออกไปไหนกัน มาครับรอบสุดท้ายของผมแล้วเดี๋ยวจบรอบนี้แล้วผมไปเลยนะครับ มาเตรียมปืนเลยครับ เอา เชี่ยนี่ เหยียบกับดักวางตัวเอง เพื่อนแตก มันต้องขึ้นมาครับมันต้องขึ้นมาเฮ้ย หายแล้ว มาแล้ว เฮ้ย เชี่ย นี่ไงโดนไหมเอ้ยโดนดิตกไปเดตกไปเด เฮ้ยเพื่อนช่วยยิงหน่อย นี่ไงแตกไปดิซาด เพื่อนอยู่ด้วยเพื่อนอยู่ด้วย มา นี่ไงนี่ไงปาระเบิดมาหรอขึ้นมาก็ขึ้นมาเฮ้ยมันหลบ มันหลบเอ้ยผมโดน ตบหน่อยเอ้ย ไม่โดนเหรอ เราเพิ่งมาเดือดอะไรตอนนี้เนี่ย เรียบร้อยแตกไอ้ห่าแตกหมดเลย ข้างบนนี้กระโดดบั๊กขึ้นมาข้างบนได้ไหมเนี่ยตรงเนี้ย น่าจะมีวิธีนะ ฟึบ ไม่ได้เหรอเนี่ย ไม่ได้แล้วเหมือนสุดของมันแล้ว น่าจะสุดของมันแล้วแหละ ก็คือกระโดดกระตุกมากเลยกระตุกแล้ววะ เหลือ4คนก็สำหรับคลิปนี้นะครับผมก็ขอพอไว้แค่นี้ก่อนนะครับก็ถ้าชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดติดตามให้ผมด้วยนะครับแล้วก็เดี๋ยวไปเจอกันในคลิปหน้านะครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ